สบายดีพี่น้องทักทายสบายดียามตอนบ่ายๆเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็มาพบกับช่องจืนสาวลาวสองหนึ่งเช่นเคยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็คือเก่ายังอยู่ในวันสงกรานต์คือเก่าเนาะพี่น้องแล้วก็ถือว่าเป็นปีใหม่แล้วก็เป็นมื้อที่ดีเนาะพี่น้องก็เลยอ่าเอื้อยเต้เนาะเพิ่นก็เลยถือโอกาสนี้ผูกแขนให้สามีเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนื่องจากว่าเป็นปีใหม่แล้วก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้องเป็นมื้อแบบห่มเย็นนะพี่น้องสงกรานต์เนาะ
เพิ่นเพิ่นอุบัติเหตุ
เออ
หลายครั้งหลายหนพี่น้องเออ
เพิ่นเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งหลายหนพี่น้องแล้วก็เลือดตกยางออกเนาะก็เลยแบบ ผูกคอต่อแขนสู่ขวัญเนาะพี่น้องให้ขวัญมาอยู่เหนืออยู่คีงเนาะก็เลยจัดงานผูกแขนให้จักหน่อยเนาะพี่น้องเนื่องในวันปีใหม่เลย เพิ่นผูกแขนก็สิประมาณบ่ายสามโมงเนาะพี่น้องผูกเป็นช่วงตอนแลงเนาะก็ บ่น้อยบ่ใหญ่ก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นลบงัวตัวหนึ่งเนาะพี่น้องลบงัวตัวหนึ่งเนาะงัวก็งัวเพิ่นซื้อไว้เองเนาะพี่น้องแล้วก็มีเวียกมีงานแล้วก็
ประมาณสองร้อย
อ่าเสียสละล้มเลย <laughs> แล้วก็หมู่พวกเพิ่นค่อนข้างที่สิหลายแหน่เนาะพี่น้องแล้วก็คนในบ้านเราก็หลายเติบเนาะเอื้อยน้องเพิ่นก็ หลายพอสมควรพี่น้องก็เลยบ่อยากอ่านได้ซี้นโฮงนะพี่น้องแล้วก็มันแพงนำแล้วก็ตัวเองก็มีงัวแหน่เพิ่นว่าก็เลยล้มงัวให้เลยสดๆเลยพี่น้องงัวเผาบ่แม่
หัวเผาพี่น้องมาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนนี้ อันนี้ก็ถือว่าสดอีหลีเนาะเด้อพี่น้องงัวเจ้าของพร้อมแล้วก็คั่วเองกับมือเลยเนาะที่เพิ่นหาก็ออกไปคั่วแล้วก็แก่เข้ามาให้แล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ อ่าบรรยากาศในมื้อนี้ในงานก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ตอนแบบเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็ผูกคอต่อแขนเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้อง
เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่ยายก็กินบ่ได้ดอกได้แต่เฮ็ดเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ก็เป็นผู้ช่วยในงานเพิ่นไปก่อนเนาะเพราะว่างานมันยังเกิดก็ใกล้เข้ามาแล้วแหละแต่ว่ายังบ่ทันละฮอดพี่น้องอยู่ในแบบยังปรึกพี่ปรึกษาพี่ปรึกษาน้องอยู่ <laughs> เอาอยู่ว่าพี่พี่น้อง <laughs> ว่าก็ไปก็ใหม่พี่น้องว่าหลายยายห่างเนาะหลายนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งบรรยากาศในงานเลยเนาะพี่น้อง
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
พ่อใหญ่โอพี่น้องเป็นพ่อครัวแล้วบัดนี้ ครัวงัวน่ะ เออ <laughs> แม่ครัวก็เห็นคือกัน
ป้าได้ข่าวกล่องมาเลย
<laughs> บ่ใจอย่าเฮ็ดนะ หนังมันน่ะเป็นตาจับนำอยู่
จับแจว
อืม พี่น้องอู้ขามันน่ะ อะไร
คือบ่เฮ็ดแจ่วบ่
โยกโปะเหาะเลย
ข้อยก็กล้ากินคือกันหนังมันน่ะ แลหนังมันพี่น้อง
จ้ามีดไหม
ขาโตใหญ่ๆเลย อืม
โอ้ยโตอันอันนี้บ่อันนี้เนาะตัวใหม่ตัวบ่ใหม่ ตัวงัว
งัวมันตัวใหญ่ อืม คือสิกอดๆข้างแห้งนี่หนังมันน่ะ พอครัวพันมีคนเดียว
อืมนั่นนั่น
ไม่ครัวทั้งชามผัว
อืม
<laughs> ให้ไม่ยิ่งครัว <laughs> ใครอยู่ได้ห่มม่วง
วันนี้เลยตะวัน
<laughs> บ่แม่นเขาจะเมาบ่เขาจะกลัวนะ
แทนที่แทน
แน่
อันนะ อันเจ้าเจ้าซอยเราจะเอามาขอ
เรียกเบิ่งอันนี้
มันดำนั่นเลย
ก้อนแน่ตัวนั้นเอาไปสิเฮ็ดเต้นก่อนนะ
ได้ปาดออกแล้วมันล้างบ่ออกเลยเนาะ
สิบ่ลงเท
แน่เขาคักปานนี้
เออ ซอยเอา เอาไว้ชิงไข่มาพ่อบัวมาปะ เอาขวใส่เพนก่อน มา
เฮ็ดเลย
อื้อหือพี่น้องหนังขาวคักๆอืม
โอ้ยเพี้ยนจังหวะก่อน
อันแล้ว
มา โอ้
เที่ยได้ป้อนเข้าปากอันนี้ <laughs> แจ่วก็บ่จ้ำ จนสุกละ นี่ก็ไม่คั่วอีกแล้ว
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อนี่ สดๆนี่ กินบ่ได้
เพิ่งจะค้าใหม่ๆนะ
<laughs> คนใหญ่โอ้แห้งกินคากได้พี่น้องเอ้ยจีค้าได้ย่อจีกเลย
ป้อนเข้าปากอยู่แวบแวบ <laughs> มันสุกแล้วเหรอวางค้ามันน่ะ
ลาบอยู่บ่ลงวานนี่เฮ้ยลาบอยู่บ่เฮ้ย ขัวรถเนาะ มา
ใช่ปะ
สิบโมง
ฮะ
สิบโมง
สี่โมงพอดีฮะ
ใส่มามาพระพุทธมาจับให้ก่อนหนึ่งบาทหนึ่งวะ
จักบ่มีไฟ
อื้อหือ
เฮ้ยพี่อาบตองเลยเอาบีอันนั้นเด้อออกมาใส่แดง
ขาลาย
บีเขาซื้อมา
อื้อหือ
บ่
อันแน่ผู้ได้ขั้วหัวนะเขามองว่ายังกินในเด้อกับลี เออคันเอาไว้ในเด้อ
เออเออ
กินน้ำมาบ่ได้
จักไฟสิขั่วแหล้ว ผู้บ่เฒ่าก็กินบ่ได้บ่
อันนี้เฮ็ดลงวัดเนาะพี่น้อง
นี่
เฮ็ดลงเพล
อ่า
อื้อหือ เนื้อขา เป็นมัดเป็นมัดเลย
เนี่ยค่ะไม่ยคันไม่คั่ว
ถูกงาน
เมฆกับบ่ขาวพี่น้องขีดเมฆกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ขับอะไรผมครับ
นี่
มุมมุมขาลายนะ
พ่อแม่โอ้มุมให้เบิ่งนะกว่า
สองเถื่อมุมเลยเด้
บ่ ดิบเลย
มันน่ะมันชุกโผล่
แสดงว่าในคลิปนี้มันรั่วแท้
อันเดมาจะอันเดเอาถั่วมาแวงด้วยให้พ่อใหญ่โอจุให้เบิ่งนี่
เด อุ้ย แจว แจวผีอะไรพี่น้องอุ้ยบวงสิจม
พ่อใหญ่โอเพิ่นสิจุเด้อพี่น้อง เอาแลมาแวงไว้ลงวันในเด้อเฮ้ยแจวนะเฮ้ย เอาท้องยางมาใส่แน่พวกพระเจ้าท่านกินนี่กินก่อน
พี่น้อง
ขาลายลงวัดบ่ได้บ
เอาไหม เอามาไหม่ เอาไปเอาไปเอามาใส่ไป
คือเจ้าซอยเองเด้อ
สีนนะบางบอนกับจนซุกบางบอนกันนี่
เอาตามาบาท
มันก็บ่แซ่บแล้วงัวสุกโพดนี่นะ
โยลุงโอจนจุเหรอมาหันนะอันเด <laughs> ว่าท่านขาดคำ อิ่มก่อน
เอ้ย โอ้ยเบิ่งซีมในเด้อพี่น้องจะข้ามบาทนึงก็เอาดอกบ่กินหลายดอก
พันนะ
ขอในบาทนึง
ไม่ใช่เรื่องได้บ่จุบ่
มันไงเรื่องบ่จุบ่
ผู้ค้างแห้งเดโฮมหมังม่วง
เบิ่งจุบ่บ่เรื่องสิบ่ ข้ามเดียวพ่อนะ
นางมันเลยทั้งมาเอาสี
โอ้สิ
นางคุณกิน
อ่ะเด้อใส่สโลมบ่หูน้ำเด้อ
ข้ามเดียวพี่น้อง
กาบงามๆ
สบายดีเด้อปีใหม่
<laughs>
ขอให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ฮะ
สาธุ
อยู่ดีไม่แห้งมีแต่แห้งกับแห้งมีแต่รวยกับรวย
จับขึ้นมา
ให้มันใหญ่นะกว่าเนาะพี่น้อง
เฮงที่แปลว่าถือเลข
เลขหกโตเด้อพี่น้อง สี่ร้อยล้าน
รางวัลที่หนึ่ง
บอกมันใหญ่คันนี่เด้อพี่น้อง
เออมื้อนี้วันที่เบีย
ป้าแจวเพชรแห้งรีบานนะจุกันนะ
จะบ่กินหมักพริกแจ่วมันธรรมดาอยู่
เคียงบ่
อ่ะไม่แม่นอย่าเลี้ยงหนังนะ
ไม่ได้อึดเลยเคียงนะ
จักบาทจักบาท
พี่น้องเฮ็ดหวังอยู่เหลือสิเฮ็ด
<laughs> อ่ะเหรอแหละ บ่มีไผหายดอก
แต่เรื่องไปเอามีดมาซอยซอยกันตัวสีลงวัดแต่เรื่อง
บอกให้จุหนังก่อนก็ดี
เออท่านแต่จุอ้าอ้าสามารถสิจุให้ให้ให้แน่ ยังสิบโมงอยู่เอาตัวนี้เนอกไปเรื่องจังหยำกลางเนาะ
แล้วตัวนี้คอยนะ
เพิ่นบ่มีแขว
เขียว
คัดจังหวะกำลังสิเข้าปาก
เออมันกิน
นะปะเรื่องอ่ะ ดึง
ลื่นเลย
ยำบ่ได้
นี่ปะเรื่องตัวนี้ข้างนี่อ่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
คักเลยเลย อ่ะ
นางกักเลยได้
อ่าจุ
ลื่นลื่น
เบิ่งสิบาทหนึงเด้อพี่น้อง
แซ่บ ฮันดี
โอ้พี่น้องแน่ๆหัวสดๆได้นี่
ถาใจคาสโลมให้ล่าโลด
ผู้ได้ผู้ได้ผู้ได้เป็นเจ้าภาพผู้นั่นผู้นั่น
หาพี่สอบ
เนาะพี่น้องเนาะอืม
ไปบอกให้แตงว่าเป็นแม่ครัว
เดี๋ยวทำมีดด้วย
อ่าแม่ครัวก็กินคือกัน บ่ยอมหน่อยนะแม่ครัวก็ดี
มีขัวก็อยาก
อ่าคือสิหวานเห็นในมือนะ ยังเป็นตะหวานเห็นในมือนะ
เบอร์ตึกบาทก่อน
โอ้ พอดีแล้วเขาสิลุกเพิ่นอันนี้นะ
แล้วมาห้องน้ำแซ่บๆทกขึ้นหรอก
เออมุมบางกว่าเขาสิฮุบเพิ่นเลย
ครับ
บวงมาดีกว่า
ฮะ
บวงดีกว่า
คือบ่มา
อันได้ได้บวงเหรอ
เนี่ยพวกเราจ่อขนาดตัวจืด
เนี่ยพี่น้อง
ฮันเดเพิ่นก็สิเอาพ่อเพิ่น
ตั้งสิกลัวก็ออกมาพี่
อุ้ย
เฮ็ดกระดูกกระดูกกระพางของมาเด้อหาเจ้า
อือหือ เดี๋ยวแม่จะอยากเนาะเบิ่งก็จะกินกับพ่อ
กินแน่ลุงข้ามหนึ่งลุง
อ่ะอ่ะ
ข้ามหนึ่งลุง
ก่อน
เสียแหละ
ผักบัวผักหอมกับบัวใส่อีกตาบสดๆเลย
กินแน่ข้ามหนึ่งนะ กินแน่ข้ามหนึ่ง
แม่
ข้ามเดียวนะ
เออกะยาใส่สโลมกับบางเดียวคือกันแหละ
อางัวชดเนาะเสียยอมันน่ะ
พริกอันนี้เพี้ยมาเพชร
หลัง
ขาหอยอ
ไม่ใช่น้อย
เรื่องเด้อ
จูดตับอีกพี่น้อง
นี่นี่นี่จุดตับนี่ซะหน่อยแล้วจุดตับนี่
แน่ใจอยู่จูน้ำแม่ตับน่ะ
เอาเอา
ขอคำเน้นๆน่ะ
นี่
อ่ะ
ลงใช้ไปเลย
หวานลงลืดๆบ่
มันสุกแล้วไอ้กินเนี่ย
เดี๋ยว
นี่ก็ได้กระดอกจะไปช่อย
ของสำคัญเนี่ย มาสินะข้ามหนึ่งน่ะนะข้ามเดียวเสียยอน่ะ
อ้อม
ฮะ
ดาดมันนะเออพ่อแล้ว
พ่อเลยเนาะ
พ่อ
พ่อแล้ว
อันนี้เราขัวลงเพนอยู่วัดเนาะพี่น้อง
เลยถามก็จะ
เอาลงในหมองมันแดงเออ
เอาหมองมันแดงลงก่อนอย่าพอเลย
มาเพียบ
เนื้องัวชดๆพี่น้อง ข้าวเดียวกับซุกเนาะ สินดาดเลยนะ <laughs> ดาดเอา
เฮาเฮาขัวสุกแล้วมันหยาบเอาสนิทผู้ดีนัวจ้า
อันแหละเอาอะไรได้แบบนี้ได้ พอคั่วไม่คั่วไม่พอยอมให้เลย คั่วน้ำกันก็ต้องกินน้ำกันพี่น้อง อ้าวอ้าว <laughs> ยกโป้
ตามหอยอ
แซ่บอะ แต่ละคนกินคือแบบสิว่าลงลืดๆแต่บ่กล้ากินน้ำ
โอ้ย
ทางนั้นก็คั่วหัวเนาะพี่น้อง
นี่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 
อิ่มก่อนดอกแบบนี้นะ
เออบัดมันสุกแล้วจึงกิน
เนื้อสดๆเลยพี่น้อง ขุยแจว
ลาบมันมันจะกินน้ำ
อือหืออิ่มบัดนี้นะ พี่น้องอันนี้ก็เป็นผ้าขวัญเพิ่นเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านเฮ็ดเองเช่นเคยเนาะพี่น้อง อืม ประดับด้วยดอกดาวเรืองเหลืองแล้วก็ดอกมะลิพี่น้องแล้วก็มีดอกฮักเนาะ ยอดเพิ่นก็สิมีดอกใบไม้อีใช้นำเนาะ นี่เป็นผ้าขวัญ ผูกแขนเฮาพี่น้อง แล้วก็ในผ้าขวัญก็มีหมากไม้มีไข่มีน้ำมีข้าวต้มมีขนมเนาะพี่น้องมีหมากเกี้ยง แอปเปิลหมากกล้วยเนาะ อืม ฝีมือคนลาวเฮาเอง <laughs>
ใส่วงเวียง เอามาเยี่ยงมณีโสนงามเราโพธรรมลงงามสดทงเจ้าตกแต่งแก่เปิงแสงคนมาเยอะควร หัวใจและทับปอดจงมากอดในกัญญาคนจงมาให้ปัญญาจะได้ขาดไปไกลอย่าได้ไล่นางมาอยู่วางในพิง ควรจะมาเอาแล้วให้เจ้าอยู่แสนสบายให้ไฟไฟทุกโศกวิปโยคนานา ขวัญจะมาเอาแล้วใส่ทั้งแก้วพีทูนเป็นมงคลมณีไม่เท่าสีพญาไทยพญาไตเอามาเยอยู่น้ำพอน้ำเมยานี้สามพันปีให้เจ้ามันปัจจุเนลุลาให้เจ้าอาจนางเอราวัณ นางพระจันทร์นวลพองคิงเจ้าของไฮโลคาแนวมันมากระทำภายในและภายนอกให้เจ้าออกในใกล้ๆว่า มาเยอะควรเอ้ยควร บัดนี้ข้าจะเชิญพวงเท้าเทพาพรหมโลกเชิญทั้งเทพเพลาลายสันสวยสู้ เชิญทั้งคนทั้งน้ำในกิ่งกองสมุทรจตุลาสากูตนคนหูแม่นว่าควรเขินข้างไผ่ควงธรรมราชเส้นใต้เต้าคนเขาเกากิ้งนี่แล้วบัดนี้คอยจะเชิญคนเจ้าน้องเย้ายังยางยายได้สายเหี่ยวหอนดีมา พ่อแม่ต้มไข่ไว้ตกแต่งผ้าควันนานามีควรวันพร้อมมีทั้งผาขาวพร้อมเพแดงด้วยอาจมีทั้งเทต้มไตเทียมเนื้อนุ่งทรง มีทั้งผ้าหวานพร้อมผ้าขาวกินกล้วยสัญเยอสันควร หัวพร้อมเกษาเสด็จดวนให้เจ้ามาหอมหอมเคลื่อนยาวอยู่เย็นมีทั้งเตียงทรงซ้อนสวัสดิ์ทองทรงอาจสาเสียซ้อนไล่กลัวกินแสน สนกยิงแมงมุ่งเมฆของบทมนหัวสมเซลคำลายแก้วมาลาลนเป็นแถวทันทีเราว่าเราหอมกลัวกินหอมสัญญาสันควร โลมาแมงมโนกองขี่กองให้จะมาลูกไล่ถ้าแป้งควรหอมสัญญาสันควร นักขาและเครื่องตีนมือพร้อมพำให้จะมาอยู่ซ้อนไปนี่พวงหา เสินทางขวัญทันตาเขียวเป็นแถวทันทียามเมื่อใส่สีแล้วดำปีหัวงาม ให้จะมากินเขาเขางามเนื้อนอนมีทั้งปูปลาปิงประสงค์จำเจียวฟองโยทางทรงความสุขอยู่สบายให้หอนสัญญา เสินทางขวัญตาโจนังให้จะมาสงผาพื้นงามเนื้ออ่อนให้จะมายืนยามันพันปีเป็นเขตผู้งูค่อยพญาไทยหดเหียนยาได้มีสัญญาเสินทางขวัญ มั่งสังศีลในขิงเนื้ออ่อนให้จะมาอยู่ซ้อนในเส้นโคเอ็นอย่าได้เป็นพญาตองโลคา มังเบียดอันจะเจ็บป่วยไข้ในเนื้อน้องหนาวสัญญาสันควร นาฮาลูเส้นพาทรงเพียทองอย่าได้เจ็บปวดเส้นเอ็นอ่างยังจังสัญญาสันควร อาทิมิสังสมองโนในกระดูกค่อยพญาไทยไม่แห้งขำให้ไฟพังเสินควันกำพลัง เนตนิงให้จะมาอยู่ซ้อนคงกำภายหลังที่ยังนั้น หัวใจดวงอาเจ้ายังสลาทูเห็นแจงเหตุกองให้จะมาสมซ้อนในกิ่งของเก่าเขาสู่กองขับหอนอย่ สานาสัง โลกยังไงควรตามมาเป็นโมกิโลมากังฟังเพื่อนนั้นให้มาพร้อมฟังกันเส้นควร ปีหากังไตให้มาไว้เล่นเที่ยวเส้นควรมาประสังก่อนให้มาพร้อมฟังกันเส้นควร อันตั้งใสคุณหลวงอันใหญ่เส้นควรอันตะกุนังใส่น้อยให้มาพร้อมฟังกันเส้นควร กีละสังอาหารกินของเก่าเส้นควรอุทาลิยังอาหารใหม่เขามาทองเทียบเบื้องเส้นเส้นควร ที่ตั้งน้ำมีเบื้องภายภายในขมเปื้อนนั้นก้อยมาเส้นควร โลหิตังภายในนองเลือดก้อยมาเส้นควรเสมหะในข้อคือเสลดก้อยมาเส้นควร เสโทเมโทไข่ขัดเนื้อมาพร้อมความกันเส้นควรอัสู น้ำตาไหลหยดย้อยสองขางก้อยมาเส้นควรอัดวัดสา น้ำมันเลวเอ้ยเออลวกเอาเขาเที่ยวเท่าทั่วกินก้อยมาเส้นควร เทโลน้ำลายไหลเหลือปากก้อยมาเส้นควร สิงคามิกาน้ำมกย้อยสองขางก้อยมาเส้นควร มัตตะเกกำกระบงหัวอันใหญ่เส้นควรมัตตะลุกพัง สมองอยู่โซนในหันก้อยมาเส้นควรหัวพร้อมหูตาเกกองหาจะมา ยืดงามมันพันวัดสาทักเพียงยาได้กูยองแหงใต้ถิ่นคนเขา
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังผูกแขนเนาะพี่น้อง อ้าวลมก็มาเลยบัดนี้พี่น้อง สงกรานต์โลดคือแต่ฝนสิตกหากบ่ตกจักเทื่อ บาดแผลก็ยังบ่ทันละเซาคักเนาะพี่น้องเซาแล้วแต่ว่ารอยยังบ่ลึบ ยังมีแป้วอยู่ เป็นได้พี่น้องบรรยากาศในงานผูกแขนน้อยๆ <laughs> น้อยๆที่แปลว่าบ่น้อยพี่น้องกะใหญ่เติบเนาะถือว่า ประมาณหนึงเลยแหละพี่น้องเพราะว่างานผูกแขนส่วนใหญ่เพิ่นก็สิบ่ได้เฮ็ดใหญ่อยู่แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าใหญ่เติบเนาะคู่พี่คู่น้องเพิ่นแหละพี่น้อง ว่าอันพี่น้องในวงตระกูลเฮานี่แหละเนาะแล้วก็คนเฮือนใกล้เฮือนเคียงเนาะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ผูกแขนเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเนาะสำหรับสามีผัวเอ๋ยเตเนาะพี่น้องที่ประสบอุบัติเหตุเลือดตกยางออกเนาะก็ได้ผูกแขนสู่ขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง อาหารเพิ่นก็เป็น เนื้องัวสดๆเลยงัวเพิ่นเองแหละพี่น้อง ก็ขายเองคือเก่าเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็คือเห็นแหละพี่น้องถ่ายบรรยากาศแล้วก็ฮีตคองประเพณีให้เบิ่งเนาะได้ๆก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้จืนกับแม่ยายคันคือเก่าเนาะพี่น้องบ๊ายบาย